สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายศุภชัย เชื้อดีครับ
ผมนายธนสวัสดิ์แสงน้อยครับ
วันนี้จะมาต่อวงจรนะครับ shunt มอเตอร์ ปรับความเร็วรอบด้วยแรงดันครับ มาต่อวงจรครับ จากแรงจ่ายนะครับ ไปที่ ฟิวคอยครับ
อันนี้
แล้วขั้วลบครับ แล้วจากแรงจ่ายอีก
คิว 22 ตาย4 แล้วก็ไม่ชนะเขาเนี่ยนะ
ไปที่โวลต์ครับโวลต์มิเตอร์
เอาเต้เต้ เต้เป็นไง
อันนี้เจ็ด
ก็ไปดี ร้องออก เคยเห็นแผนกข้างไปร้องไห้กลางป่า
เสร็จแล้ว
รถอินครบ7 วันแล้วจ้ะ
เปิดครับ
ก็ต้องไปเติมของแบบอะไร
เฮ้ยทำไมเปิดอ่ะนะ
มันเดือดแล้ว กูจะเอา
ตั้งที่ศูนย์ก่อน
ปรับความเร็วรอบปรับแรงดันที่ศูนย์ครับ
เดียวดาว
ความเร็วรอบแรงดันศูนย์นะครับความเร็วรอบ24ครับ
0 โวลต์ครับ
มอเตอร์ไม่หมุน
เจอแล้วเท่ศิลปะ
มอเตอร์ไม่หมุนนะครับปรับแรงดันที่120 โวลต์นะครับ
โอ้ โอ้พี่แม่โอ้ วันนี้
นั่นนี่
แรงดัน120โวลต์นะครับความเร็วรอบ881ครับผม
แล้วก็ปรับแรงดันไปที่140 โวลต์นะครับ
รอเร็ว
140โวลต์นะครับความเร็วรอบ1036ครับผม
รอเนี่ย
ไม่พูดเอง
รอวะ
160 โวลต์นะครับ
ส่วน160โวลต์นะครับผม ความเร็วรอบ1176ครับผม
180 โวลต์
ก็ยังตัดเสียได้กว่า ไม่ได้ตัดเสียปล่อย
180โวลต์ความเร็วรอบ1327ครับผม200โวลต์นะครับผม 200 โวลต์ได้ความเร็วรอบก็ 1,477 ครับผม ต่อไป 220 โวลต์นะครับ 220 โวลต์นะครับ ได้ 1,618 ครับผม
ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ